บ้านหนองจานจุดปะทะการเมืองอำนาจชายแดนไทยกัมพูชา ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกสถานการณ์ที่กำลังร้อนแรงที่สุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว ซึ่งในสายตาของผู้เขียนถือเป็นจุดสิ้นสุดทางการเมืองของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตอย่างแท้จริง เหตุผลก็ไม่ซับซ้อน บ้านหนองจานคือพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่าย ทั้งไทยและกัมพูชา ต่างต้องการควบคุมให้ได้ ความได้เปรียบในเชิงอำนาจ การสร้างภาพและการโชว์บทบาททางการเมืองถูกจับจ้องที่นี่ ฝ่ายกัมพูชาหวังว่าจะใช้พื้นที่นี้สร้างหน้า สร้างภาพ ให้รัฐบาลตัวเอง แต่กลับเจอความจริงที่ว่าประชาชนไทยโดยเฉพาะชาวบ้านในสระแก้ว ไม่ค่อยไว้วางใจการทำงานของรัฐบาลไทยในการแก้ไขปัญหาการรุกล้ำอธิปไตย แม้จะมีความเสี่ยงต่อชีวิต แต่ชาวบ้านก็รวมตัวกัน เดินทางไปให้กำลังใจทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้า พวกเขาเห็นใจทหารซึ่งถูกฝ่ายกัมพูชาคุกคาม แต่ไม่สามารถตอบโต้ได้เต็มที่ ในขณะเดียวกันฝ่ายประชาชนกัมพูชาก็แสดงความไม่พอใจกับรัฐบาลของตนเอง เพราะรัฐบาลไม่สามารถปกป้องประชาชนจากการวางลวดหนาม หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆของไทย ในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นดินแดนของตนเอง นี่คือความย้อนแย้งอย่างชัดเจน ประชาชนกัมพูชารู้สึกถูกละเมิด แต่รัฐบาลกลับไม่กล้าเปิดเผยความจริงว่า พื้นที่ดังกล่าว คืออาณาเขตของประเทศไทย ตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม ปี 1904 และ 1907 เมื่อเราดูฝั่งไทย ชาวบ้านเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย แม้จะรู้ถึงความเสี่ยง แต่พวกเขาเลือกที่พึ่งพาตนเองเป็นหลัก ไม่รอพึ่งรัฐบาล เพราะพวกเขารู้ว่าหากรอเพียงหน่วยงานรัฐ การแก้ไขปัญหาอาจล่าช้าเกินไป การรวมตัวของชาวบ้านไม่ใช่เพียงเพื่อสังเกตการณ์แต่เป็นการส่งกำลังใจให้ทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าอย่างแท้จริง แม้ว่าฝ่ายกัมพูชาจะใช้ไม้หรือโทรศัพท์ กล้องบันทึกภาพเพื่อต้องการสร้างภาพว่าทหารไทยตอบโต้ แต่ชาวบ้านไทยก็อดทนและมีสติ ไม่ให้เกิดเหตุรุนแรง ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาประชาชนเปรี้ยแตกเต็มตัว พวกเขาโทษรัฐบาลของตัวเองว่าไม่ปกป้องประชาชน ทำไมถึงปล่อยให้ทหารไทยลุกล้ำอาณาเขต ทั้งที่จริงแล้ว รัฐบาลกัมพูชาไม่กล้าเปิดเผยความจริงให้ประชาชนทราบ เพราะเกรงว่าจะเสียคะแนนนิยม และเมื่อสื่อกัมพูชาไปสัมภาษณ์ประชาชน ก็ยิ่งกระตุ้นความไม่พอใจให้ประชาชนยิ่งเดือดดาล ความจริงทางประวัติศาสตร์และเอกสารราชการไทยชัดเจน พื้นที่บ้านหนองจานเป็นดินแดนของประเทศไทย มีโฉนดและแผนที่ที่ชัดเจน ที่ระบุเส้นแบ่งเขตอย่างชัดเจน การอ้างพื้นที่1 ต่อ 2 แสนตามสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม เป็นหลักฐานทางกฎหมายที่แข็งแรง ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดรัฐบาลกัมพูชาต้องเป็นผู้แก้ไขเอง หากรัฐบาลปล่อยปละละเลยปล่อยให้ประชาชนโทษฝ่ายไทย เผือกร้อนนี้ก็จะตกอยู่ที่ไทยโดยไม่จำเป็น ในมุมมองของฝ่ายไทย นี่คือบททดสอบความเป็นผู้นำของรัฐบาลไทยว่า จะเลือกยืนเคียงข้างประชาชนของตัวเอง หรือจะเลือกเกรงใจฝ่ายตรงข้าม ความอดทนของชาวบ้านไทยและทหารไทยถูกทดสอบเต็มที่ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าประชาชนไทยไม่ยอมให้ใครมาล้ำอำนาจ และอธิปไตยของตนเองได้ง่าย ๆ สรุปแล้วบ้านหนองจานไม่ได้เพียงแค่ชายแดนขัดแย้ง แต่เป็นกระจกสะท้อนการเมืองทั้งสองฝั่ง ทั้งความไม่ไว้วางใจของประชาชน กำลังใจของทหารไทย ความล้มเหลวของรัฐบาลกัมพูชา และบทบาทสื่อที่ยิ่งโหมกระตุ้นความขัดแย้ง บ้านหนองจานวันนี้คือสมรภูมิการเมืองและอำนาจที่แท้จริง ใครก้าวพลาดที่นี่อาจกลายเป็นผู้แพ้ทางการเมืองทันที และฝ่ายไทยก็ต้องจับตาให้ดี เพราะทุกการเคลื่อนไหวมีผลต่อความรู้สึกของประชาชน และความมั่นคงชายแดนไทย
บ้านหนองจานตอนที่2สมรภูมิชายแดนที่ไม่ใช่แค่เส้นแบ่ง ท่านผู้ชมครับ เมื่อเราพูดถึงบ้านหนองจาน อย่าคิดว่ามันเป็นเพียงจุดชายแดนขัดแย้งธรรมดา นี่คือสมรภูมิการเมืองและจิตวิทยาสังคม ที่สะท้อนปัญหาลึกๆของรัฐบาลทั้งสองประเทศ สำหรับชาวบ้านไทยในสระแก้ว บ้านหนองจานมิได้เป็นเพียงแค่แผ่นดิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยและศักดิ์ศรี ทุกการเคลื่อนไหวของทหารไทย ท่าทีของรัฐบาลไทย และแม้แต่การปล่อยปละละเลยของรัฐ ล้วนถูกชาวบ้านจับตามองด้วยความตึงเครียด การรวมตัวของชาวบ้านไปให้กำลังใจทหารเป็นสิ่งที่สะท้อนว่า ประชาชนพร้อมจะยืนเคียงข้างผู้ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้า แม้ว่าจะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม ในมุมมองของฝ่ายกัมพูชา สถานการณ์ก็ซับซ้อนไม่แพ้กัน ประชาชนปรีแตกเต็มตัว เพราะรัฐบาลของพวกเขาไม่กล้าอธิบายความจริง ว่าพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่คือดินแดนไทย นั่นทำให้ความไม่พอใจต่อรัฐบาลพุ่งสูงขึ้น สื่อท้องถิ่นก็ยิ่งโหมกระพือความเดือดดาลกระตุ้นความคิดของประชาชนว่า ทำไมรัฐบาลไม่ปกป้องเราทำไมปล่อยให้ไทยเข้ามา นี่คือสูตรสำเร็จของความขัดแย้งที่ซับซ้อน ฝ่ายหนึ่งคือไทยต้องรักษาอธิปไตย แต่ต้องอดทนต่อแรงกดดันทางการเมืองและสายตาชาวโลก ฝ่ายสองคือกัมพูชา ประชาชนไม่เข้าใจข้อเท็จจริง และโทษรัฐบาลของตัวเอง แต่รัฐบาลก็ไม่กล้าเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริง สื่อท้องถิ่นกลายเป็นตัวเร่งอารมณ์ประชาชนทำให้ความตึงเครียดยิ่งสูงขึ้น ผลลัพธ์คือ บ้านหนองจานกลายเป็นสมรภูมิสองชั้น ทั้งเชิงกายภาพและจิตวิทยา ทั้งชายแดนที่เป็นดินแดนจริง และอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนทั้งสองฝั่ง หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ บ้านหนองจานสะท้อนให้เห็นว่าอำนาจของรัฐไม่ได้วัดจากทหารเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของประชาชน ชาวบ้านไทยพร้อมจะปกป้องอธิปไตย แม้ว่ารัฐบาลอาจล่าช้า ชาวบ้านกัมพูชาก็พร้อมจะโกรธรัฐบาลของตนเอง หากไม่ดำเนินการปกป้องพวกเขา สิ่งที่น่าสนใจคือ การที่รัฐบาลกัมพูชาไม่กล้าอธิบายความจริงทำให้ประชาชนเข้าใจผิด คิดว่าพวกเขาเสียอำนาจดินแดน ในขณะที่รัฐบาลไทยและชาวบ้านไทย รู้ดีว่าพื้นที่เป็นของประเทศไทย ความขัดแย้งจึงไม่ใช่เรื่องดินแดน แต่เป็นเรื่องการรับรู้และความเชื่อมั่นทางการเมือง ในมุมของผู้เขียน บ้านหนองจานไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่ชายแดน แต่เป็นกระจกสะท้อนความล้มเหลวของรัฐ ในการสื่อสารและจัดการประชาชน หากรัฐใดละเลยหรือกลัวแรงกดดัน จะเกิดช่องว่างให้ประชาชนแสดงความไม่พอใจและความโกรธ ความอดทนของชาวบ้านไทยและทหารไทย คือบทเรียนสำคัญ อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปืนและรั้ว แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจและการสนับสนุนของประชาชน สรุปแล้ว บ้านหนองจานวันนี้ คือสนามประลองทางการเมือง การสื่อสารและอำนาจของประชาชน ใครสามารถควบคุมความคิดและความรู้สึกของประชาชนได้ จะได้เปรียบทางการเมืองเต็มๆ บ้านหนองจานจึงไม่ใช่แค่เส้นแบ่งชายแดน แต่เป็นสมรภูมิแห่งอำนาจ ความจริง และความอดทน
เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันในทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ